มหนึ่งห้องหนึ่งคนแรกอ่าธัญกิจชิมลำคนไหนเอ่ย ธัญกิจอ่ะโน้ตตั้งแถวรอเพื่อนเลยลูกโอเคอ่ะยกมือไว้ยกมือไว้อ่ามหนึ่งห้องหนึ่งธัญกิจเพชรรัตน์อยู่ไหนเพชรรัตน์โอเคอ่าเดินหน้าขึ้นมาอีกลูกนะแถวค่อนข้างที่จะยาวอ่ามหนึ่งห้องสองมหนึ่งห้องสองคนแรกคือจีดาภาอยู่ไหนลูกจีดาภาโอเคมาตั้งตรงนี้ลูกนะ คนที่สองพิพัฒน์พิพัฒน์เลขที่สองพิพัฒน์อ่าต่อ อ่าเลขที่สามที่สี่เป็นต้นไปมาต่อแถวเพื่อนเลยลูกโน้ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกครับขึ้นให้ถึง ข้างยาวต่อไป
ดู
สี่ห้องหนึ่งคนแรกคือ อ่ามนัสนา
เกษเกษนันอ๋อเกษนัน
อ่ามาตั้งแถวครับมาตั้งแถวรอเพื่อน
ของเรานี่เกษนันกับ
ขยับขึ้นมาสุดเลยโน้ขยับขึ้นมาสุดเลย อ่าคนที่สองอุดมโชคนะคนที่สามรัตนาพรนะต่อมามสี่ห้องสอง คนแรกคือ ชาพรพิชาพรคนไหนยกมือพิชามาครับพิชาพรแววดี มาไหมครับอ่ามาตั้งแถวตรงนี้ลูก อ่าพิชาพรแววดีตั้งแถวเลยคนที่สองอภัสราคนไหนเอ่ยอภัสรา เขาจำนงอ่าต่อเพื่อนเลยครับถ้าไม่พอก็ตัดมาเป็นสองแถวนะครับ ถ้าไม่พอก็ตัดให้เป็นสองแถวมหนึ่งมหนึ่งห้องอยู่ไหมเอ่ยอ่าต่อเลยนะครับ นายมานัสธนพัฒน์ ธนพัฒน์เอ่อมาริวันใช่ไหม พัฒน์มาริวันยูโด มาไหม ยัง ศิลพัฒน์สอน ศิลพัฒน์สอนอยู่ไหนครับโอเคนุชตั้งแถวใหม่ก็ได้ลูก ธีรโชติ ธีรโชติ มาตั้งแถวใหม่เลยครับมาตั้งแถวใหม่เลย มาเดินขึ้นมาข้างหน้าเลย ธีรวัฒน์ ณัฐนนท์ มาริตา สอนประภาสอนยกมือ ใช่ไหม เออนภัสสรนภัสสรยกมือประภัสจะได้รู้ว่าต่อใคร โอเค ต่อไปณัฐกิจ ณัฐกิจ อ่าธราธร ชนะพล โยธิน ธนวัฒน์ พัชระ วันชัย เด็กเก่าม สี่ ม สี่ อยู่นะม สี่ ที่ม สามจะขึ้นม สี่ เออโอเค คนนี้โอเค อ่ะ อ่าใครถ้าแบตโทรศัพท์มือถือขึ้นขีดแดงนะก็พก power bank เข้าไปด้วยนะครับนะปากกาก็พกไปนะครับเผื่อได้เขียนชื่อลงทะเบียนเข้าสอบนะปากกา โอเค ที่พวกเราจะต้องนะเข้าไป วัดเครื่องแต่งกายแล้วก็ไปตรวจสุขภาพนะจากห้องสอบขั้นตอนต่อไปก็คือไปตรวจ ลืมโทรศัพท์ โทรศัพท์พัง อ้าว แล้วจะทำยังไง มีผู้ปกครองมาไหม อ๋อเพื่อนคนนี้เหรอนึกว่าแต่เรา ตับพัง ทำไงดีล่ะคราวนี้ โทรศัพท์พัง มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เปิดไม่ขึ้นเครื่องไม่ติดเลย เพื่อนเพิ่งเป็นหรือว่า เพิ่งเป็น แบตหมดไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วอาจารย์แจ้งสถานที่ก่อนนะครับสถานที่เมื่อนักเรียนสอบเสร็จแล้วนะครับลงมาข้างล่างแล้วก็ไปที่อาคารพัสดุนะอาคารเล็กๆข้างอาคารเรียนอ่ะนะครับจะเขียนไว้ว่าอาคารพัสดุนะครับไปวัดเครื่องแต่งกายตรงนั้นนะครับ นะอย่าเพิ่งไปที่ไหนนะลงมาปุ๊บก็ให้ไปที่อาคารพัสดุไปวัดเครื่องแต่งกาย นะครับ วัดเครื่องแต่งกายเสร็จแล้วต่อไปก็ตรวจสุขภาพที่อาคารสีฟ้านะซ้ายมืออ่าบางหนึ่งก็จะมีรถบัสเคลื่อนที่นั่นแหละของพยาบาลนะครับมาจอดอยู่ ทั้งสามขั้นตอน นะเข้าร่วมให้ครบนะครับเข้าร่วมทั้งสามขั้นตอนให้ครบสอบ วัดเครื่องแต่งกายแล้วก็ตรวจสุขภาพ นะตรวจสุขภาพก็มีค่าใช้จ่าย
อืมพี่แพรสู้ๆ กำลังเดินเข้าห้องสอบ
ถ้าสอบตัวนี้ไม่ผ่านคือไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ สอบเหมือนที่เราไปสอบเข้าโรงเรียนนั่นแหละ สอบเลื่อนชั้นน่ะ
ผู้ปกครองก็นะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับนะรอตามร่มไม้ตามศาลา นะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาก็น่าจะ
สิบเอ็ดโมง
นะเสร็จครบทุกห้องนะครับนักเรียนก็น่าจะได้ลงจากห้องสอบ
ไป รถ
นะครับ
ได้ไหม ไปรถ
ตอนนี้ก็รอลูกๆสอบ สอบเสร็จก็สิบเอ็ดโมง หาที่นั่งพัก หาที่นั่งรอลูกสาวสอบ
ลงมาจับนี้ก็ได้นะ ใกล้
คุณพ่อกับคุณแม่ก็มานั่งรอค่ะ นั่งรอลูกสาวสอบ เพราะว่า สอบตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ เลยต้องมานั่งรอค่ะ